เดี๋ยวเรามาถักดอกบัวนะคะ ครูจะใช้ไหมพรม5พายนะคะ5พายเบอร์35นะคะ เข็มที่ใช้ก็จะเป็น 1.5 เดี๋ยวถักโซ่นะคะ ถักโซ่ไปทั้งหมด12นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วก็ปักที่โซ่แรกนะคะ ควักไหมออก เพื่อให้โซ่เป็นวงกลม ถักโซ่ขึ้น1แล้วถัก X ในห่วงโซ่ แล้วถักโซ่ขึ้น4ครั้ง ถักพอ2คอนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ปักลงที่ X แล้วก็ควักไหมผ่าน2ห่วง 2ห่วง 2ห่วง ส่วนหลักที่2พันหัวเข็ม3ครั้ง พอ3คอ ปักลงจุดเดียวกัน อันนี้จะเป็นกลีบชั้นในนะคะ เป็นกลีบชั้นที่1ถักโซ่2ปักลงที่หัว F นะ แล้วเราก็ X แล้วก็ถักพอ2คอนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้ง ปักลงจุดเดียวกัน ถักโซ่4นะ 1 2 3 4ปักลงที่ X แล้วเราก็ควักไหม C ผ่าน ถักโซ่1ครั้ง แล้วก็ X ในห่วง ถักโซ่1 2 3 4พันหัวเข็ม2ครั้ง ปักลงที่ X ควักไหมผ่านทีละ2แบบนี้นะคะ หลักที่2 <coughs> พัน3ครั้ง ปักลงจุดเดียวกัน ถักโซ่2แล้ว X นะคะ ถักพอ2คอ ปักลงที่เดียวกันนะ ใครดูคลิปแล้วไม่เข้าใจดูหลายๆรอบนะคะ แล้วก็ไหมพรมที่ใช้จะเป็นไหมพรม5พายนะ เบอร์35นะคะ โซ่ระหว่างกลีบนะ1ครั้งนะคะ เข็มที่ใช้จะเป็นเบอร์ 1.5 1.5 ได้ 1.6 ได้นะคะ อันนี้จะเป็นกลีบชั้นที่ 1 ชั้นในนะคะ แล้วก็กรุณาดูคลิปให้จบนะคะ ดูคลิปให้จบนะ ก็คือในคลิปจะพยายามบอกรายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะคะ ทั้งอุปกรณ์การใช้อะไรแบบนี้ ก็จะบอกหมดไว้ในคลิปนะคะ และใช้ตัวหนีบนะคะในการ <coughs> หนีบกลีบนะ หนีบกลีบเพื่อให้กลีบมันเรียบนะคะ เพื่อให้งานมันดูสวยขึ้นนะ อันนี้จะถักแบบเป็นชิ้นแล้วก็นำมาติดกาวทีละชั้น มันจะง่ายกว่า ถ้าดูหนึ่งรอบ ต้องดูคลิปหนึ่งรอบนะคะ ค่อยถักตามนะ วิธีการเรียนรู้ต้องดูคลิปหนึ่งรอบให้จบ แล้วก็ค่อยถักตามนะคะ อย่าดูคลิปแล้วถักไปด้วยนะ เพราะว่ามันจะงงนะคะ ถ้าดูครั้งแรกไม่เข้าใจก็ดูคลิปครั้งที่2นะคะ คลิปนี้จะไม่ถูกลบนะคะ มันจะอยู่หน้าเพจไปตลอดนะคะ แต่ว่าทุกคนต้องขอความกรุณาเลื่อนดูที่หน้าเพจได้นะคะ เลื่อนดูได้ตลอดเลย เพราะว่าครูจะไม่ส่งลิงก์คลิปไปให้นะ หรือว่าจะแชร์นะคะ เพราะว่าเพจครูครูแชร์เพจตัวเอง คือแชร์คลิปตัวเองไม่ได้นะคะ ก็ต้องเป็นผู้ติดตามนะคะ ก็คือคนที่เข้ามาดูสามารถแชร์ได้นะคะ เพราะว่าถ้าครูแชร์มันก็จะมีคำเตือนขึ้นนะคะ ก็เลยแชร์ไม่ได้นะคะ แต่ทุกคนสามารถแชร์ได้นะ 1ชั้นจะมี6กลีบนะคะ ก็จะเป็นเหมือนดอกใหญ่นิดนึง โซ่1นะคะ แล้วก็ไปจบนะ ปักที่กลีบแรกนะคะ แล้วเราก็ซีจบแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักโซ่1นะ นี่นะ เราจะได้6กลีบแบบนี้นะคะ นี่เราเก็บไหมนะ มีใช้ตัวหนีบแล้วก็ปืนกาวนะคะ กาวแท่งเพื่อที่จะให้ ยึดติดตัวงานหรือใครจะใช้กาวยูฮูหรือว่ากาวร้อนอะไรก็ได้นะ ที่สามารถยึดติดชิ้นงานได้ แต่ส่วนมากครูจะไม่เย็บนะคะ ถ้าเย็บมันจะ คือครูไม่ถนัดเรื่องการเย็บอะพอเย็บแล้วงานมันไม่ค่อยสวย ต่อไปเราจะทำกลีบชั้นที่2อันนี้มันจะอยู่ชั้นบนนะคะ บนสุด อันนี้คือชั้นที่2เราจะ บนแล้วก็มีชั้นล่างนะคะ อันนี้กลีบชั้นที่2ถักโซ่ทั้งหมด15นะคะ อันนี้โซ่แรกโซ่ชั้นแรกจะเป็น12นะ อันนี้จะเป็น15 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15แล้วก็มาปักที่โซ่แรกนะคะ แล้วเราก็ C ผ่านเพื่อให้เป็นห่วงวงกลมนะคะ ถักโซ่1แล้ว X นะคะ ถักโซ่ 4 1 2 3 4 พันหัวเข็ม2ครั้ง ปักลงที่ X เราจะทำ พอ2คอเนี่ย2หลัก แล้วก็พอ3คอในหลักที่3คือพันหัวเข็ม3ครั้ง หลักที่3แล้วถักโซ่2ปักลงที่หัว F อันนี้ก็คือจะทำให้กลีบแหลมนะคะ แล้วก็ถักพอ2คอเหมือนกับ2กลีบนี้2หลักนี้นะคะ ทำ2หลักนะคะ ทั้งหมดเป็นมี5หลักนะ เพราะว่าจะกลีบเขาจะใหญ่กว่าชั้นแรกนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดด้วยโซ่4โซ่ระหว่างกลีบจะใช้2หลักนะ แล้วเราก็ X ถักโซ่4ถักพอ2คอ2หลักนะคะ หลักที่3ถักพอ3คอพันหัวเข็ม3ครั้งนะ ถักโซ่2แล้วก็ X พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ อีก2หลัก เราจะถักทั้งหมด6กลีบเหมือนกันนะคะ โซ่สองแล้ว X ถัก6กลีบนะคะทั้งหมด จบนะคะก็ไปจบปักที่กลีบแรกนะคะ แล้วเราก็ C โซ่หนึ่ง ถ้ากลัวหลุดก็ใส่โซ่สอง ตัดออก เก็บกลีบ เก็บหางได้ เราก็จะมาหนีบกลีบนะคะ หนีบแล้วก็จัดไปด้วย จำนวนชั้น <coughs> เราสามารถใช้ประมาณ 2-3 ชั้นได้นะคะ 2-3 ชั้น ไหมตัวนี้ม้วนละ 38 บาทนะคะ ค่าส่งก็จะราคาเดียวนะคะ 30 บาท ใครสนใจไหมก็ซื้อได้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ครูเลยนะ เป็นไหมพรม5พายนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้จบการทำกลีบนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ แล้วก็สามารถแชร์คลิปได้นะ แชร์ได้นะคะ